ให้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับของ Tee GAMER ครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Minecraft part ที่ 4 ครับวันนี้เราจะมา เอาวัวเข้าคอกเราจะเอาไม้มาเผาถ่านไม้นะครับ มาเราเอาไม้มาเลย เรา เดี๋ยวนะครับเราจะไปล่อวัวเข้าคอกกันก่อนนะ ออกไปจากนอกป่า น่ามีตัวหนึ่งเป็นแขกรับเชิญที่ดี เอาวันนี้เลย ผมได้สร้างคอกไว้แล้วนะครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเดินมาเจ้าวัว มาดิ โอเคดีครับผมเราเอาวัวเข้าคอกกัน มืดแล้วก็เราเข้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ มืดแล้วนะครับ part นี้ผมจะไม่ฆ่าซอมบี้นะครับ เราก็เอาเข้าเก็บก่อน นอนกันเลย มา เราจะ ทำการ ตัดไม้ ตัดไม้กันตัดไม้กัน เราจะไปสำรวจทางนั้นให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันมีอะไร มันก็มีแต่น้ำนั่นแหละ ถ้าเราอยู่เกาะกลางน้ำไปเลย แล้วเราก็จะหาพื้นที่ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะ อันนี้เราอยู่แค่นี้ก่อน เห็นไหมมันแค่น้ำนี่ก็จุดเกิดของเรา มาตัดไม้กันต่อ คิดว่ามันไม่ได้มีแค่น้ำ มันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นิดๆนะ ทะเลทรายตรงนี้ก็สวยดีแต่เราจะมาสร้าง เป็นอะไรไว้ก่อน สวยดีนะครับ ทำกันตัดไปเรื่อยๆครับผมเอาเราทำฐาน เราเอาเยอะๆอยู่แล้ว เราให้มันผ่านเผาๆไปเรื่อยๆนะ 20หมดต้นนี้แล้วเรากลับบ้านกันเลย ไปเร็ว โอ้มันมีม้าด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเราได้อ่านเมื่อไหร่แล้วผมจะมาหาพวกมันแน่นอน ผมจะพูด จ่อจ่อจ่อ สูบด้วย เอาไม้ออกมานะครับ24อันครับ22ให้เรากดชิปค้างครับแล้วก็เอาไม้ลง นะครับหรือเอาไม้ไม่ได้เผาเอาไว้ข้างบนเอาไม้คาบแล้วเอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเราออกไปสำรวจข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับเราแค่จะมาทำอะไรนิดเดียวนะก็เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้แดงมาก่อน อ๋อมีแล้ว เราจะเอามาตกแต่งหน้าบ้านสักหน่อยนะ ได้แล้วครับ2อัน เราจะสร้างฟาร์มเพิ่มครับ มันยังน้อยเกินไป ปุ๊บมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูฐานเรากันนี่ได้10อันแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ เอาอันนี้ วางเรียงๆกันก่อน เอาอะไรต่อดีนะ เอาไปเราเอานี้มาครับผมก็ เอานี้มาได้เป็นติดกับ เราทักระยะเดี๋ยวเราจะไปหาไก่กันนะครับ ไก่ความจริงเป็นสัตว์ที่หาง่ายที่สุดแหละแต่ว่าไม่เห็น ไบโอมนี้ไก่มันหายาก อันนี้เราอยู่ไบโอมปกตินะครับแต่ทางนี้จะเป็นไบโอมทุ่งหญ้าซาวาน่า กำลังล่าหายากพอดี ว่าไงก็ยังไงครับเดี๋ยวเราไปหากันคร่าวๆกันเลย ฐานเก็บก่อนแล้วเราไปหากันคร่าวๆ หากันคร่าวๆหากันเล่นๆนะครับก็ จะอยู่ทางนี้แหละ น่าจะเดินไปที่ทุ่งหญ้ามั่งก็มีได้นะ เพราะว่าผมก็เห็นทางนี้นะครับวันที่ผมเดินกลับนะ ไม่ได้ฆ่ามาด้วยจะได้มีไก่ ตรงนี้ก็กว้างนะ มีแต่วัวว่ะ มีแต่วัว มีแต่วัว ขออภัยด้วยนะครับน้องร้องนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็จะ หาดูเล่นๆนะครับผม รอเวลานะครับให้ฐานมันเสร็จ ก็เดี๋ยว part นี้ก็เอายังไงก่อนนะผม เราแค่จะมาทำฐานกับมาทำนั้นครับ ก็ความจริง part 4ผมฐานไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันเอาลงไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับก็ ช่างมัน แล้วเราจะทำเลย มา ไปทำ แกะเหลือตัวนึงว่ะ นะครับแล้วเราจะเข้าไปในบ้านอ้าว แล้วนอกอันนึงเอง แล้วก็เอามานี่ออกมา ใช้ไม่หมดเลย ได้13อันครับก็รวมกัน27อันก็พอได้ เอานี่เก็บไป ก็ไงในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ